นี่แมงดาแมงดา ไข่แมงดา ยำไข่แมงดานะฮะ
แมงดาทะเลยำได้นะจ๊ะพี่
แมงดาทะเลยำได้ ไข่เยอะมากเลยเนาะ ตัวเล็กๆแต่ไข่มันเยอะมากเลยแมงดาทะเลนะฮะ อันนั้นกำลังยำอยู่เหรอ
อ๋อกำลังทำให้ลูกค้า
อ๋อ
ไม่ได้ยำ
แม่ค้าไม่ได้ยำให้ร้านนี้นะ
ยำให้ฟรีพี่ยำได้
อ๋อยำได้ด้วยอ๋อนี่นี่เขามีเครื่องยำอยู่ แต่ตอนนี้ยังไม่มีลูกค้ามาแกก็เลยทำอย่างอื่นไปก่อน ลูกไข่มันดิ โอ้โหมัน ไข่มันเยอะขนาดนี้นะ ยอดเลย
แมงดาไหมคะแมงดายำได้นะคะพี่ เอา ยำ ใช่ค่ะเอาหกสิบหรือว่าแปดสิบเดี๋ยวคะแปดสิบตัวใหญ่ใช่ไหมเยอะกว่า โอเคก็ได้ กินเลยป่ะ กินเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูยำหน่อยดิเขายำยังไง
ได้ค่ะพี่ได้ ยำตอนยำ แมงดาพี่ยำได้นะคะ
เสร็จแล้ว
ยังค่ะ
อ๋อแบบนี้เอง อันนี้เท่าไหร่นะ
แปดสิบบาทจ้ะ
แปดสิบบาท
ไหนพี่จะดู
แปดสิบบาทนี่แปดสิบบาทว้าว
อันนี้กัน
นี่แม่ค้า <laughs>
ช้อนช้อนสองอันพอไหมคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
แปดสิบค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะแล้วมาอุดหนุนนะครับ ตลาดดอนหอยหลอดนะครับมีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลยนะฮะสวัสดีครับ
เพจอะไรคะ
<laughs>